แล้วทีนี้เราก็มาใช้ครีมกันแดดกันเลยค่ะครีมกันแดดที่ใช้ตอน เช้าทุกวันอย่าลืมนะใช้ครีมกันแดดตอนเช้าทุกวัน ไม่ออกจากบ้านก็ใช้ออกจากบ้านก็ใช้ เพื่อแบบว่าให้มันกันแสงกันแสงพระอาทิตย์กันแสงไฟกันแสง คอมกันแสงที่แบบว่าเราดูอินเทอร์เน็ตเราดู เช็คหาผัวเราไปมีเมียน้อยวันนี้ผัวเราไปกบเมียน้อยหรือเปล่า ผัวเราไปทำงานโกหกเราไหมเพราะคืนนี้ผัวเราไม่กลับบ้านผัว send message มาว่าที่รักฉันไม่กลับบ้านนะฉันติดงานฉันนอนที่ทำงานแต่ที่รักนะเห็นไหม <laughs> ฉันนอนที่ทำงานนะที่รักนะ คืนนี้เธออยู่นอนคนเดียวกินข้าวคนเดียวนะไม่ต้องทำกับข้าวเผื่อใช่ไหมที่ไหนได้มันไปนอนกับเมียน้อยเราก็ต้องเช็ค โทรศัพท์ไหมว่าผัวมันเขียน message อะไรมาไหมผัวมันอยู่พื้นที่ตรงไหนผัวมันอะไรอะไรไหมมันอยู่ในหน้าคอมตลอดนอนหลับสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ต้องเช็คโทรศัพท์ ใช่ไหมมันเป็นอย่างนั้นบางทีลูกอายุเป็น15 16ไม่กลับบ้านเช็คโทรศัพท์หาลูกแล้วลูกกลับบ้านหรือยังใช่ไหมเป็นอย่างนั้นมันจะดูด้วยแสงตลอดถึงนอนหลับตื่นขึ้นมา อันดับแรกโทรศัพท์ไม่ต้องออกไปข้างนอกหรอกโทรศัพท์มันก็เป็นแสงแล้วมันก็จะกระทบหน้าของเรา ก็หน้าของเราเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าแสง อะไรแสงอะไรแสงอลูมิเนีย <laughs> แสงอะไรไม่รู้ <laughs> แสงนั่นนะแสงจากเอเลี่ยนนะ <laughs> เห็นไหมทามือด้วยเห็นไหมทามือมือจะได้ขาวๆมันเป็นแสงจากเอเลี่ยนแสงจากอะไรมาส่องกระทบหน้าเรานะ อย่าลืมใช้ตัวนี้นะเช้าแล้วก็ก่อนนอนทุกวันวันละ2 ครั้งนะคะ มาเลยค่ะใช้ครีมกันแดดเลยนะคะก่อนออกจากบ้าน บีบเลยค่ะ มองเห็นไหม ทุกท่านมองเห็นแต่ยายภูมองไม่เห็นหรือเหมือนขี้กระตือกแท้ <laughs> ขี้กระตือกอ่ะป้ายเข้าไป ป้ายเข้าไปเลยครีมกันแดด คนไหนทาครีมกันแดดแล้วนะแต่งหน้าได้เลยยายชมพูไม่แต่งยายภูก็จะไปช้อปปิ้งอย่างเงี้ย ยายภูแต่งหน้าไม่เป็น ไม่แต่งก็สวยแล้วยายภูได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว มันก็จะแบบว่าเนียนเลยนะ ครีมกันแดดตัวนี้กันน้ำได้ กันความขี้เหร่ได้ คนในทาครีมกันแดดตัวนี้จะสวยมากเลย เนียน ทาคอด้วยนะ ไม่ใช่กันแดดแต่หน้าคอก็ต้องกันนี่เห็นไหม คนละสีเลยนะเห็นไหมมันจะเนียนอันนี้เป็นสีเนื้อแท้ๆของคนอันนี้จะเป็นสีครีมเนียนมากเลยเห็นไหม เอาให้ดูแบบจะๆเลย เห็นไหม Balance กันไปเลยเห็นไหม หูไม่ต้องทาก็ได้หูอะ เพราะหูมันโอเคอยู่แล้วไงหูมันขาวอยู่แล้วไง หลับตา หลับตา โอเคไหม สุดยอดเลยนะ ค่อยๆลูบเลยไปลูบแรงนะ เห็นไหมจะพูดรูปแบบนี้ไม่ใช่รูปแรงนะรูปค่อยมันก็รู้จังหวะของมันนะใช่ไหม ก็ต้องรู้จังหวะของมัน อะไรตกลงมาผมที่มัดผมตกลงมาตกมาดีๆไหม ผมยายชมพู ไหมโอเคไหมทีนี้ สวยนะพริบตาเลยทีนี้ เห็นไหม โบเลอร์สมันจันเลยนี่ ครีมตัวนี้มันดีไม่ใช่ครีมอ่ะเขาเรียกอะไรนะอันครีมกันแดดครีมนั่นแหละ ครีมกันแดดนี่สุดยอดเลยกันน้ำได้หน้าเนียนด้วยมันไม่เป็นขุยไม่เป็นกระด่างกระดาวมันเข้ากับหน้าเราเลยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย มันเข้ากับหน้าเราเนียนๆเห็นไหมเนี่ย ไหม เนี่ย ไหมตรงคอเรา ให้ดูขนาดนี้เลยนะเนี่ย ไม่ต้องแบบตัดต่อทำพลิกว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 ิกเร็วๆทำแบบเนี้ยมันถึงจะรู้ว่าเราทำจริงเราทำแท้ไหม บางทีเราไปเห็นคนรีวิวครีมนะทำย่องย่องแงงแงงย่องย่องแงงแงงย่องแงงโอ้ปวดหัววินหัว วินหัวนำอีหลีตัวเฮ็ดย่องย่องแงงแงงแงงบ่ถึง1 นาทีแล้วหาเด็กด่างเว้ยวินหัวนำ ต้องทำอย่างนี้ไหมมันถึงไม่วินหัวสงสารคนแก่ที่ดูคลิปมั่ง พวกที่รีวิวทำย่องย่องแงงแงงย่องย่องแงงแงงเร็วๆน่ะ <laughs> คนแก่ปวดหัวเวียนหัวนำ เนี่ยคนแก่มันต้องทำอย่างนี้เห็นไหม มันเนียนมันนิ่มไหม เวลาเรารีวิวครีมอ่ะ เราต้องแบบเอาจริงๆจังๆแบบนี้เลย ให้เห็นทุกซอกทุกมุมทุกรูขุมขน ไหม เนี่ยเห็นไหมครีมกันแดด มันกันน้ำได้นะจะบอกให้ กันขี้เหร่ด้วยเนี่ยไม่ขี้เหร่แล้วสวยเลยไหมหน้านี่ ไหม เบลเลยจะมันแต่ไหนคะ สมัยก่อน ไม่ใช่สมัยก่อนก่อนที่จะทาครีมกันแดดเนี่ย หน้าจะขาวกว่าโอ้ยมือจะขาวกว่าหน้าใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ หน้าขาวกว่ามือแล้วนะ <laughs> ครีมนี้มันดีครีมกันแดดตัวเนี้ยเนี่ย ครีมกันแดดมันดี ดีไม่ดีดูเอาขนาดยังพูดขี้เหร่เนี่ยเห็นไหม ทาครีมกันแดดแล้วสวยแล้วทีนี้เนี่ยพูดไม่แต่งหน้าแล้วยังพูดจะไปช้อปปิ้งแบบนี้แหละ เพียงแต่จะไปมัดผมใหม่แค่นั้นแหละ ไปทรงนี้ไปแบบนี้เลยนี่ เอาแบบหน้าสวยๆใสๆแบบนี้ไปเลยอย่าลืม ใช้ทุกเช้าก่อนออกจากบ้านครีมกันแดดนะคะทุกเช้าก่อนออกจากบ้านจะได้หน้าสวยหน้าใสหน้าเนียนไหม เนียนเข้ากับผิวเลยไม่หนักหน้า มันแบบว่ามั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกต้องครีมกันแดดตัวนี้นะคะ <laughs> จริงๆนะมั่นหน้ามั่นโหนก ถ้าจะให้มั่นหน้ามั่นโหนกจริงๆอีกครั้งก็ต้องครีมตัวนี้นะคะนี่มี3ตัวนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งขอจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนนี่เห็นไหม นี่มั่นหน้ามั่นโหนกสวยได้ทุกวันทุกเวลาถ้าเราใช้ครีมแบบถูกต้องตามวิธีนะคะแต่อย่าเพิ่งใจร้อนทุกท่านรอให้ยายชมพูใช้ให้ได้ผล 100% ก่อนค่อยว่ากันนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้จะมารีวิวไม่ใช่พรุ่งนี้คืนนี้เจอกันใหม่คืนนี้นะคะขอยายชมพูไปช้อปปิ้งก่อนนะคะจะไปแบบนี้นะคะ